เหรียญนี้เป็นเหรียญกล้าหาญหลวงปู่คำแสนคุณาลังกาโลวัดป่าดอนมูลนะครับพระอริยสงฆ์เชียงใหม่นะศิษย์สายครูบาศรีวิชัย พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตนะครับสภาพสวยเดิมนะด้านหลังจะเป็นหลังครุฑจักรแล้วก็ ธงชาติไทยคาดแผนที่ประเทศไทยนะ รวมกันเราอยู่กำจัดศัตรูแผ่นดินสงบนะครับแท้ทันหลวงพ่อนะ หลวงปู่คำแสนเหรียญนี้นะสภาพเดิมๆนะครับใครสนใจนี่ผมเปิดไว้230 บาทรวมส่งนะครับด้านหน้าจะเป็นพิมพ์หลวงปู่คำแสนหน้าตรงครึ่งองค์นะครับ ล่องตาลึกเม็ดตาคมแบบนี้เราดูผิวนะผิวเดิมๆเลยนะครับ ข้างล่างเขียนชื่อหลวงปู่คำแสนนะ นี่พระเครื่องเชียงใหม่นะครับ เดิมๆสวยๆนะครับ ก็หยิบมาลงคลิปแนะนำแบ่งปันเพื่อนๆนะครับ ตกค่าพระ180นะค่าจัดส่ง50 230รวมส่งใครสนใจก็พิมพ์ปิด @ID Line มาได้